วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ
ยิง เฮ้ยคน
กูแฟดไป
มันจะเลเวลนั้นน่ะ
โดนพิษกูหมดโดนพิษกูหมด
ตัวขาวตัวนึง
เฮ้ย
ที่ได้ที่ไกลๆ
เชี่ยมันทางนี้ ก็แตกก็แตก
ไกลๆไม่ยิงเหรอ
โอ้ย สวย
หมด อ๋อไกลไกล
กูว่าน่าจะไอตัว Revenant เว้ย
ไกลกำลังมา
ตีไกลๆตีไกลๆ
หรอมันยิง snipe ใช่ปะ
เออมันมาด้วย ต้องหนีต้องหนี
กูจะ
ไปปูกูไป
กูถอยกูถอยกูถอยกูมาค้ำไว้กูมาค้ำไว้
กูฮิว
เกาะฟ้ากันเองพวกมันเกาะฟ้ากันเองสู้ได้สู้ได้
เป็นของที่พวกกูจะ
กูฉีกขวากูฉีกขวา
มีขวาตัวหนึ่งมีขวาตัวหนึ่ง
ออกเทนก่อแตก ก่อแตกก่อแตกไอ้เหี้ย snipe เนี่ย
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
กูฮิวแป๊บขอเวลาฮิวแป๊บ
เย็ดแม่มันแม่นนะเด็ก
โอ้ยหรือวันนั้นเข้าเนื้อ50กูว่าซัดนี่ได้แล้วเนี่ย
ออกเตนตรงนี้ก็แตกออกเตนตรงนี้ก็แตก
น็อกน็อกน็อกโอเคน็อก หลังหินนี่ตัวเดียว
ตัวเว็บ
50 Horizon
จะตายโฮเลซอนจะตายช่วยกูด้วยโอเค
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยนี่40 กว่า
ก็แตกก็แตก โอ้โห
สวยงาม
อยู่บนนั้นละลอย เฮ้ยคน
โดยหน้าเรา
เฮ้ยมันโดดหนีมันโดดหนีมันโดดหนี
มีตัวไม่โดดมีตัวไม่โดดมีตัวอ๋อมีโดดละ ก็แตก
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนนัดสุดท้าย
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
ปัก
เราจะซัดใช่ปะ มันมีตี้เดียวถูกไหม
ซัด กูซัดมันมีสองตัว
นี่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มันมีสาม มันมีสาม มีใต้สะพานตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมาคว้างระเบิดมา
น็อก
อยู่ด้านบน ซ้ำได้ซ้ำนะกูมีแพดนะจะเอาแพดเปล่า
เดี๋ยวซ้ำไอ้เฮียเนี่ย
ปัดฮาวโดนไปเข้าเลือด28
เอ้ยเกือบแตก เวทอะเวท กูโดดซัดเวทแล้วกัน
กูไป
ได้เวทได้เวทอีกตัวอยู่ไหนวะไม่รู้
ตัวขวาเนี่ย มันออกขวาเมื่อกี้นู่น ช่างแม่งซ้ำเลย
นี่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 
ได้มีไหม
เฮ้ยหน้านี่
นี่มี
น็อก น็อก
สวย
ไก่ปูกูไป
ลองแก๊สมัน
ก็เกือบแตกได้ไหลตี้อยู่
เฮ้ยเอาเพนตรงนู้นเกือบตายนัดเดียวนัดเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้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 
โอเค
ฝั่งนี้ 2ตัว
ได้
โอ้โอ้โอ้ นัว
กูดูฝั่งซ้ายให้
โอ้ไปคอม
โอ้หน้ากูไอ้เหี้ย
แตกแตกนัดเดียว ขึ้นไปคอมมัน
เชี่ยเมื่อกี้กูไปดูซ้ายให้ไงกูกลัวมันเข้าแต่มันโดดหนีเมื่อกี้ คอมสวาปนะ ไอสัตว์ตากูจะบอดเพื่อน มุมกล้องมันออกด้านนอกจอ
ถ้ามันจะมีตี้โง่โดนขังอยู่ตรงนี้นะ ไม่น่ามีเนาะ
กลัวไม่หรอก
โลบ้า
กลัวเอ้ยมีโดนออกมาจากตรงนี้ตีหนึ่ง
โลบ้าคริปโต เท่าที่รู้ตอนนี้
100% เซิร์ฟอะไรครับน่าจะไต้หวันไม่ก็ฮ่องกงนะครับเพื่อนผมเลือกเมื่อกี้นะ ถ้าหลังถึกนี่ <laughs> นั่นแหละผมว่าเกินไป
อ่าแน่
เราต้องเผชิญหน้ากับมันนะ
หัวกูแตก ไม่แตกว่ะ
มีคนเล่น
ไม่มีมุมไหนที่
อยู่เนินนี่ได้
ไอตัวอ้วนมันใช้อันนี้ปะวะ
มันมาเล่นเนินมาเล่นเนินหน้ามาเล่นเนินหน้า
มันกำลังติมันกำลังติ
มันถอยเข้าไปด้านในตี้ขวา
กูจะเล่นทางนี้ให้
โอเค กูดูขวา
เช็คซ้ายดีๆเช็คซ้ายดีๆเรา
เออ
ซ้ายไม่เห็น เฮ้ยมี
ครบปะ
กูเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว กูเห็นบากาลอนะเห็นแค่ตัวเดียวนะแต่ว่ามัน EMP ว่ะเราหลอยได้นะเนี่ย
เดี๋ยวมัน EP ใส่นู้นมันเดี๋ยวรอก่อนรอมันยิงกันจริงๆกัน
ได้
โอ้โห
เคเบิลจะยิงกู เกือบไป
พี่เบอร์อยู่นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งนี้มีเคเบิลเออ
หลังหินนี่ตัวหนึ่ง ใช่ปะวะ
ระวังระวังแซกระวังตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อไม่
ตามสอง
เคเบิลเคยอ้วน
ผม
มาซัดกันแล้วเพื่อน
ไอ้เกือบฝั่งขวา
พี่มากข้อมูลแน่น
เฮ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ใจเย็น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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง
น้อง
เดี๋ยว
มันโดนเผา
รอโดนมัน
เดี๋ยวมันโดนกูเผาตัวมันโดนเผาตัวหนึ่งเผาเข้าเนื้อด้วยไอ้สัตว์ อยู่นี่อยู่ในนี้ ได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่ง
หมดเหลืออีกที่เหลืออีกที่
Horizon low Horizon low อยู่หน้านี้อยู่หน้านี้ ด้านล่างเอามาก่อน
กูต้องฮิวกูต้องฮิวกูต้องฮิว วิท
Horizon low เหมือนกัน โอเคตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ได้สองตัว อ๋อ
หมด
สวยหมด
หมดแล้ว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 
หาเลยมีตัวอยู่นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้แซกหลังนี้หลังนี้
อะไรอะครับ เขาเรียกว่าทีมเวิร์กเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันดี
เจนารีงั้น Happy New Year นะครับ จัดไปครับผม คุณเดซิเมตสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ที่เล่นจบกิจกรรมมาพอดี
มาไม่รู้ระวังหลัง
เฮ้ยมันจากไหนวะ
ทางกูทางกูทางกูทางนี้
งั้นเราคลอง
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
มีแผนมีแผนมีแผน
แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้
ถ้ามันตามมันตั้งรับได้นะ
ได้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 
มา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 
ออกเทนเกาะเกือบแตก
โอเคเข้าเนื้อเยอะโอเคเข้าเนื้อเยอะหลังหิน เข้าเนื้ออร่อยไม่รู้อะ
ได้ บังกะลอเข้า60
กูหามุมอยู่หามุมอยู่ น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย ตัวเดียวคนนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เกาะเกือบแตกแล้ว
หนี
โอ้ยเข้าเนื้อ45มันขึ้นได้หมดแล้ว
ช่างมัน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 
ช่างมัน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 
รับศพ
กูซ้ำกูจะซ้ำเพื่อนมัน หิวอ่ะครับ นายหิวแล้วครับ พี่แซงเอาแมสตีฟไปงั้นหน้าคนให้ดูหน่อย คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะแมสตีฟอะ เฮ้ยฮัลโหลเพื่อน โอเคกองกับแตก บันเท้าก็แตก ฮัลโหลเพื่อน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
น็อกหนึ่ง
ล่างอีกตัวนึง น็อก
หมด
กูยิงแล้วกูอันนี้มันเซิร์ฟไปเนี่ยเนาะ
ระวังนะ ผีออกเทนออกเทนออกเทน
กูรู้สึกเหมือนว่ามันแบบ อ่ะฮะ ถ้าคุณเล่นโดตาโอ้ชิตเฮ้ย
มีคนมามันมาแล้ว กูลงนะกูลงนะ
โดนไปเกาะม่วงโดนไป30กว่า ออกเทนเกาะแตก เฮ้ยกูปักอาสตาโดนมัน โดดได้นะเกาะแตกสองเกาะแตกสองเกาะแตกสอง
ก็แตกเพิ่มหมดก็แตกหมดเลย
น็อกตัวหนึ่ง น็อกสอง
ล็อกเทนล็อกเทนในนี้ หนีไปไหนแล้ววะ
กูอยากสวอปเกาะ โอ้โห easy เกินอะครับ
ตายแล้วครับ
มีไมตี้ไมตี้ไมตี้ระวัง
โอ้ what the fuck bro
เข้าบ้านเดิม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 
I'm coming
มามามา
เฮียมันเปิดโลบ้าไอ้สัส
โลบ้านเลยในพวกนี้
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
กูยิงค้ำกูยิงค้ำเฉยๆรู้ว่ามึงอย่ามานะจ๊ะ
เอ้าไอ้เหี้ยพ่อบินได้ไอ้สัตว์
<laughs> มันเล่นวิงแมนว่ะไอสัตว์แม่นด้วยนั่นน่ะ สี่ตี้ชิวๆ เมื่อกี้มันลืมรู้กระสุนมาเอาเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตัวนั้นล้ม ไปปะไปปะ
โดดได้โดดได้ โดดเลยคอม กูตาม
กูสวับเกาะได้
โดนไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลย
เกาะฟ้าเองเกาะฟ้าเองกูยังเข้า14มันน่าจะโดดลงล่างนะ
ช่างแม่งเหี้ย
ตัวเดียวไอสัตว์ตามเพื่อนไปเลย ไอ้นั่นมีไรเปล่า มา นี่นะวาง
บ้านหลังนี้แหละช่างแม่ง
อุ้ย
ย่อยกูเลย
โอ้ย เฮ้ย
สวย มันเข้าวาร์ปไปเหรอ
เออมันเข้าวับไปมันคลายเข้าวับทันแต่ไม่เป็นไรกูว่ามันไม่กล้ามาแล้ว
ไปแล้ว
มันน็อกแล้วนะเมื่อกี้
ล่ะ ใช่ใช่ใช่ แต่กูครับ
มันน็อกแล้วแล้วเพื่อนมันมาค้ำแล้วมันก็กลับ
ใช่ เข้าเนื้อน่ะไอสัตว์
มึง
เออ มันเข้าอีกตึกไปละ
โว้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 
โอ
โอ้โว้โว้รอรอรอเลยรอเลยรอเลย
โยโว้โว้ what the fuck bro
โอ้ โอ้โอเค
What the fuck bro
กูดูด้านบนอยู่อ่ะกูดูเฉย
รอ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 
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน
เอาเลย
มันอยู่กับคนละชั้นเนี่ยกูดูทรงนะ
อยู่หลังรั้วนี่ได้ เราอยู่เล่นหลังรั้วนี่ได้ก่อน
คือตอนเนี้ยกูคิดว่ามันคลองคนละชั้นเว้ยนั่นไง
ใช่
ชั้นล่างตี้ไอ้เหี้ยมึงอยู่คอนโดปะเนี่ย
วางไว้หลังกำแพงแล้วกัน
เกาะแตก
เกือบแตกนะไอ้สัตว์
88บัตรฮาว
เออ เอาแตกไปละดู
พวกนายมีระเบิดกันอยู่ใช่ไหม
มีกูมี
มีลูกหนึ่งแล้วกูใกล้มีอันติพ่อมึงอะ
คนละชั้นน่ะเพื่อน เชื่อแต่มันก็ตัดสินใจถูกนะว่าแบบเออไปอยู่ชั้นนี้ชั้นนี้ด้วย เดี๋ยวคือมึงเล็งตรงหน้าต่างไอ้นั่นได้เลย คือกูว่าเดี๋ยวแม่งคือแบบแม่งต้องแบบโดดรัวๆลงมา กระสุนกูมีไม่เยอะนะ
ได้อยู่ จังหวะนัวแล้ว
ขนาดมีไม่เยอะนี่กู
กูถามจริง
วู้ โอ้ยระเบิดไอสัตว์ น้องคิดว่าน้องเฟี้ยวเหรอ ว่าเรา ซอกตึกก็เดือดอยู่นะ
ระเบิดขึ้นไป ไม่โดน
ออกมาเต็มเลย
เดี๋ยวเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ยเพื่อนอะไรไม่รู้เยอะแยะแต่กูหลบก่อน
ก็ไม่รู้
เดี๋ยว
เฮ้ยมาโดนจับเป็ดมาโดนจับเป็ด
ออกไป
แซกชนะแซก
อุ้ย
ชนะ
เฮ้ยเขาวง เอาเหี้ยโอ้ โห ไอ้เหี้ย
โอ้ชิวทองกู ชิวทองกู
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ชนะเฉยอะเกินไปเปล่า เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูล้มต่อหน้ากูเห็นละ
คือเมื่อกี้มันน็อกคู่ถูกป่ะ
ไม่
น็อกหมดแล้วน็อกหมดแล้ว
เราน็อกหมดแล้วแต่กูมีชิวทองไง
เออ แต่ไอ้เหี้ย
แล้วกูเห็นคนแม่งกระโดด
What the fuck bro
ปลิวออกมาเป็น 10ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งเดือดจัด รอบนี้
<laughs> เจอ power of น็อกทองไปดิไอ้สัตว์
โอ้โหตึงเกิน
<laughs>
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. But why is you lying?